สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ วันนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าติ๋วก็จะพานำชมรุ่นร็อคโคอีกแล้วค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ในช่องของติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะนะคะทำไมติ๋วถึงได้ขายแต่ตัวรุ่นร็อคโคนะคะเพราะว่าเป็นรุ่นที่แบบว่า ท็อปสุดนั่นเองค่ะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็ full option ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่ติ๋วเคยอธิบายในแต่ละคลิปกันไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะติ๋วก็จะพานำชมคร่าวๆนะคะว่าวันนี้ลูกค้าของติ๋วท่านนี้ ได้สั่งติดตั้งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะในส่วนของรุ่นคันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับราคา 1,140,000 กับอีก 6,000 บาทค่ะ เพราะว่าเป็นสีขาวมุกนะคะ ในส่วนของรุ่นร็อคโคนะคะมีทั้งหมด 4 สีค่ะคุณลูกค้าจ๋ามีสีขาวมุก สีดำ สีเขียวออกไซด์บอลแล้วก็สีแดงค่ะนะคะมีทั้งหมด 3-4 สีด้วยกันค่ะนะคะวันนี้พานำชมรุ่นสีขาวมุกค่ะนะคะเดี๋ยวติ๋วจะพานำชมว่าลูกค้าของติ๋วเนี่ยสั่งติดตั้งอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ได้ของแถมอะไรบ้าง ได้โปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะเดี๋ยวติ๋วก็จะพานำชมนะคะ คุณลูกค้าจ๋าว่าลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ ได้สั่งติดตั้งอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ติ๋วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ ที่ให้ติ๋วได้ให้บริการนะคะ พี่บุญส่งแล้วก็พี่พัชรานะคะ ได้ติ๋วได้ให้บริการในครั้งนี้นะคะ นะคะก่อนอื่นเลยในส่วนของความปลอดภัยระบบต่างๆ ติ๋วอธิบายมาหมดแล้วนะคะ วันนี้ติ๋วขออนุญาตพานำชมในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งแล้วกันนะคะ ว่าคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้แต่งอะไรไปบ้างเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยค่ะเผื่อคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะทราบเนาะก็คือฟิล์มเนี่ยค่ะสั่งติดตั้งอยู่ที่บานหน้า 60 รอบคัน 80 ค่ะ พอสั่งติดตั้งออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวสีขาวมุกนะคะ สวยมากๆเลยสีดำแล้วก็สีขาวช่างตัดกันเหลือเกินนะคะ ในส่วนของตัวความปลอดภัยติ๋วต้องขออนุญาตผ่านนะคะ ในคลิปนี้อาจจะไปเร็วๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กของตัวรุ่นร็อคโคนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ นะคะ สวยมากๆเนาะในส่วนของตัวรุ่นร็อคโคนะคะ ต่อมาค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ เป็น ตัวกันสาดข้างค่ะ คุณลูกค้าอันนี้ต้องมีทุกคันเลยนะคะ เป็นของแท้โตโยต้าค่ะ ติ๋วต้องขออนุญาตนะคะว่าอาจจะพาไปนำชมซ้ำๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าของติ๋วแต่ละท่านทุกท่านเลยนะคะ ต้องติดทุกคันค่ะ เบ้ารองมือเปิดแคปล่าเช่นกันค่ะนะคะ ตัวนี้สำคัญเลยค่ะ กันรอยได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ อ่ะนะคะ ในส่วนของด้านในค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ซึ่งคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ สั่งติดตั้งเพิ่มเติมจะเป็นในส่วนของตัวล็อกเทคนะคะตัวนี้ล็อกเทคนะคะจะเป็นของซัพพลายเออร์เรานะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวล็อกเทคนะคะ เป็นล็อก 3 ชั้นค่ะ แล้วตัวนี้มีกรมธรรม์ให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ กรมธรรม์อยู่ที่ 100,000 บาทค่ะ นะคะ อันนี้ที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ พวกปุ่มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cruise control เอยหรือปุ่มต่างๆ ติ๋วได้อธิบายไปแล้วนะคะ นะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะคะ ติ๋วก็เซตให้แล้วเรียบร้อยเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลแล้วเรียบร้อยนะคะ นะคะ อันนี้ภายในห้องผู้โดยสารค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ กว้างขวางสบายมากๆเลย นั่งแน่นอนไม่ปวดหลังแน่นอนเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟ Ambient Light นะคะ เพิ่มความสุนทรีภายในห้องผู้โดยสารค่ะนะคะ แล้วก็ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางเหมือนกันเลยนะคะ นี่เลย <laughs> ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างขวางเหมือนกันนะคะติ๋วขออนุญาตนั่งข้างล่างแล้วกันนะคะ นะคะ อีกนิดนึงค่ะคุณลูกค้าจ๋าขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น ล็อกเด็กนะคะ อ่ะเผื่อลูกค้าท่านไหนไม่ทราบเนาะอันนี้นะคะเป็นล็อกเทคถ้าเราปลดลงแบบนี้กดลงแบบนี้นะคะ ก็คือว่า เราจะเปิดประตูด้านนอกไม่ได้นะคะ เวลาที่เราเปิดประตูเรากดลงนะคะ จะเปิดประตูด้านนอกไม่ได้ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าประตูพังหรือเปล่านะคะ ถ้ามันเปิดไม่ได้ให้สังเกตมาตรงสังเกตตรงนี้นะ ตัวล็อกเด็กตรงนี้นะคะ ให้มาปลดขึ้นแบบนี้ค่ะ อันนี้ทั้งหมดนะคะ พาไปเร็วๆรัวๆเนาะเดี๋ยวดูด้านท้ายกันนิดนึงค่ะ อยู่ในส่วนของด้านหลังของตัว Revo Rocco สีขาวมุกของเรานะคะ คุณลูกค้าจ๋าติ๋วอ้อพานำชมหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้ก็พานำชมรัวๆนิดนึงนะคะอ่ะนะคะก่อนอื่นเลยสิ่งที่แตกต่างจากเดิมนะคะ ที่ในโรงงานไม่มีนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะเป็นชุดฝาครอบฝากระบะท้ายนะคะ ถ้าออกรถกระติ๋วไปทุกคันนะคะ ต้องมีค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ชุดฝาครอบกระบะท้ายนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยกันรอยได้อย่างดีเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าไม่ติดเนี่ยค่ะ รับรองเลยนะคะ มันจะโดนสีรถแน่นอนค่ะ พอติดออกมาแล้วมันก็จะเชื่อมกันกับตัวกระบะ liner ค่ะ นี่เลย อันนี้เป็นฝาครอบกระบะท้ายใช่ไหมคะ แล้วพอติดกันเราก็จะทำให้มันเชื่อมกันแบบนี้ค่ะ เพื่อ protect สีรถนั่นเองนะคะ ไม่ให้โดนสีรถเวลาที่เราใส่ของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดค่ะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ ในส่วนของตัว รุ่น Rocco สีขาวมุกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ติ๋วก็พานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Revo 2.4 ร็อคโค่ นะคะ ในส่วนของตัวรุ่นข้างหลังของติ๋วนะคะ คุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ ได้โปรโมชั่นดีมากๆเลยค่ะนะคะ ได้ส่วนลดเยอะมากนะคะ ติ๋วต้องขออนุญาตคลิป ขออนุญาตติ๊กไว้นิดนึงนะคะ ถ้าอยากได้ส่วนลดถ้าอยากทราบว่าติ๋วให้ส่วนลดเท่าไหร่ คลิกลิงก์ไลน์ใต้คลิป คอมเมนต์ได้เลยค่ะ หรือว่าถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วโปรโมชั่นของที่คุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้ที่ได้รับเนี่ยเป็นโปรโมชั่น ส่วนลดเยอะพิเศษนะคะนะคะถ้าคุณลูกค้าสนใจ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมทักไลน์ ID ข้างล่างหรือคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ ทักหาติ๋วได้เลยนะคะ สนใจสั่งจองรถหรือโปรโมชั่นไหนนะคะ ทักได้เลยนะคะ ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่รับชมทุกท่านนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าอ้อลืมค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันทุกๆคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ